แบบซุปบนจากอันนั้น
มันคือบ่
โต๊ะหินเนี่ย
ขออนุญาตทายยังเมื่อคืนนะคะเด้ออันนี้อะไรเนี่ยคะอันนี้คือปลาร้าบองปลาแดกบอง
แจ่วบองครับ
แจ่วบองแม่ออกค้ำค่ะ มาเสี่ยปุ๊มาจำให้เบิ้งเนี่ย
เจ้าของเพิ่นบ่มาเพิ่นฝากมาครับ
เอาเสียงคือค่ะล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชนจางน้องมิ้นน้องเนเน่นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มือนี้เพิ่นเอา
แจ่วบองค่ะ
เจียวบองมาให้สั่งไว้มือนั่นนะคะ สวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊
สวัสดีครับท้องเสียป่ะเนี่ย
สวัสดีสวัสดีค่ะน้องแก้มหอม ฮะ
อันนี้คือ อะไรนะแจ่วบองแม่ออกค้ำครับเป็นยาระบายที่ดีที่สุดไม่ต้องไปซื้อยามากินครับ
เจ้าบองไม่ออกคำ
กินปุ๊บเข้าห้องน้ำปั๊บเดี๋ยว
เอ
ก็เล่น
เอามาซิมังดูมาซิมัง
อันนี้สดบ่เนี่ย
สดสดครับ
อันนี้สุกดิบดิบ
สุก
ดิบ
ดิบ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 ครับ
ฮะ สุกหรือดิบ
สดสดสันมาป้าทำเข่าทีเนี่ย
เนื้อมีแต่เนื้อปลา
นี่ครับ นี่จะปลาบ่
อืม
เชนจังกำลังจมอยู่ในแสบแขนไปเบิด เป็นไง
แจ่วบองแม่ออกค้ำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้
เสียบบ่เสียบก็ต้องมาเสียบไปก่อนได้
แต่ครับแจ่วดีอยู่แจ่วอยู่
นะคะ แสบแสบแสบเป็นปะ เดี๋ยว
โอ้เผ็ดดี รสชาติดีครับ
ปลาโทษกี่ขอกับยังไง
แล้วก็แกงเห็ดละโงก
ฉันจะเอามาฝากดิ เห็นไปหาเก็บเห็ดยุ่น5-6 คลิปนี่ทั้งผัวทั้งเมียน่ะ เป็นไงอันนี้ของอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์นะคะ ปลาคือแดงดีแท้เนี่ย ปลาอย่างคะเนี่ย
ซับเองมัน
ปลานิ่น
ปลานิ้นนะคะ
ซับเอง
สับเองค่ะ
ซับเองมันเนี่ย
เนื้อปลานิลล้วน
ไม่อันกินไหมลูก
ลองชิมปลาแดกดูไหมลูกอ่ะมากินลูกอ่ะอันนี้ไส้กรอก อาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์นะคะ
ครับครับ
ไส้กรอกวุ้นเส้น
ไปปลาไปรอนนะมันนะครับ พกติดตัวไปด้วย
อ่ะซิมบังซิมบังอันนี้มาซิมบังให้อาจารย์วุฒินะ
ๆโอ้ใส่กรอบวันนี้
มันกรอบ
แต่ละคน
ไส้กรอกวุ้นเส้น
แล้วคนที่ของขายครับมันก็เฮ็ดด้วยกันแล้ว
คือหยัง
อันนี้มันเป็น
เสียปลาแดก
เนาะ
น้ำปลาแดกอ๋อออเดอร์เข้าดิ
เออเขาครับผม
โอ้
นะ
ดีใจแฮง
โอ้เออเขาทางทำเลยมั้ง
นักธุรกิจใหญ่
เชนจังโอ้โห อนาคตจะได้เป็นเสี่ยเชนจังแล้วนะเนี่ย
โอ้ยครับ
จำต้น
ผมว่าสิเฮ็ดของเซเว่นเขาบ่รับเดี๋ยวนี้
เจ้าเฮ็ดแผนกหยังเจ้าเฮ็ดแผนกหยัง
อะไรครับ
เจ้าเฮ็ดแผนกหยังไหนเนี่ยในโรงงานปากอันปลาแดกบองเจ้าเนี่ย
ไอ้ สิว่าจังไงแผนก
แผนกอะไรคะ
นั่งจอบ
ซิม ครับแผนกซิมครับ
ฮะ ซิมอย่างเดียวเหรอ
กับแผนกอันปอกกระเทียม ปอกหัวหอม
อ๋อ
ขุดข่าปลา ข่าปลานี่ครับ
ขุดคาปลามาเลยเหรอ
แม่นครับอันนี้ใส่ข่าปลาอย่างเดียวครับ
ปลา เอาผู้ใดสับปลาแดกค่ะล่ะ
อันซับปลาแดกแม่ไม่ออก
ใส่เมีย
แม่นก็แม่เฒ่า
ปลา
ก็แม่เฒ่า
โอ้นะคะ
ธุรกิจครอบครัว
อนาคตขายดีก็ยึดกิจการไปเลยนะ
แล้วก็ รับออเดอร์ เขาก็สั่งโทรมาสั่งแหน่แล้วก็ไลน์แหน่นะครับผม
เบอร์ยังเบอร์ยังโทรที่เบอร์อะไรคะ
สั่งเรื่อย เบอร์ 096
096 ค่ะ
014
014
1160ครับผม
1160 นะคะ
หรือแอด ID ไลน์มา 22663344 ครับ
โอเคนี่นะคะแจ่วบองแม่ออกค้ำนะคะ
เมื่อโอนเงินเขามาอีกแล้วบ่
ได้เลย โอนเงินเรียบร้อยแล้วปะโถ
ทันได้รับของเลยนะ
เฮ้ย
ผมก็ได้ตอบอยู่นี่
รวยๆเด้อมันๆเอา
นี่
ข้าวเหนียวมาให้ซิมมึงจะคำดู
ซับเองเลยนี่
ซับเองครับ
สับเอง
มาได้เครื่องได้เห็นบ่
เฮ็ ดนำบ่ทันครับผม
ขออนุญาตจับมือนะคะไม่ได้ค่ะเด้อ
handmade
แต่ว่า
handmade
handmade
อันลูกค้าว่าก็แซ่บอยู่เดะเพิ่นว่าผมก็บ่รู้ว่าจะแซ่บบ่แซ่บก็
นี่เด้อค่ะ นี่เด้อคุยเลย
แซ่บ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บบอกเค็ม
ดีเนาะ
ปกติเชนจังสิกินเค็มเด้อ
อันนี้มีแต่เนื้อปลานะครับเบิ่งคักๆครับ
อันนี้เมียแล้วเฮ็ด
เนื้อปลานิล
สมเปลี่ยนอยู่บ่จ๊ะ
คือสิบ่มีกระดาษเช็ดชู่หรอก อันบ่แม่นน้ำข้าวปุ้นเนาะ
แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ มาอุดหนุนเด้อค่ะเด้อ
เพียงครึ่งนะครับ
มาอุดหนุน
หอมหอมคาปลาบ่มันใส่คาปลาครับ
เอาสูตรมาจากไหนเนี่ยน้องมิ้น
คิดเองทำเองค่ะ
ครับ
คือขยันแท้เชนจังจะได้เมียดีแฮง
เดี๋ยวตอบลูกค้าก่อนนะครับแป๊บนึง
ได้ค่ะเขาญาตตอบลูกค้าสั่นมาแอดมินเชนจังนะคะ
อันนี้ก็อร่อยนะคะ
อันนี้ก็อร่อยนะคะไส้กรอก ของอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์นะคะนี่ อันนี้ก็สั่งได้ค่ะ Facebook วุฒิกาฬสินธุ์นะคะ
ทำจากเนื้อหมาล้วนๆนะครับ
ฮะ
กินทันทีเข้าห้องน้ำทันทีเหรอ
แซ่บครับแซ่บมาแล้วบอกเห็นมาหัวกันเลยครับ สั่งได้นะครับที่เชียงจังนะครับ สั่งเป๊ะลงไปอย่างนี้เลย ครับ
บักแตงแน่มันพุ่นน่ะ
ไปให้ไปหน้าไปปลาไปดอน
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
หาเฮ็ดหาปูเนี่ย
พกเลยค่ะ
พวกเดียวอยู่ครับ
โอ้กินได้หลายมื้อเลยครับเห็นว่าปลุกซ้ำนี่หลายเติบเลยครับ
แน่นเลยนะแน่น
หลายแน่นครับ
เนี่ยได้มันอัดให้เราลิเขาเนี่ย
<laughs>
อัดเขาแบบเต็มแน่นกับพวกไปเลย
เอา
แน่นแน่นเติบอยู่ครับ กินได้หลายเป็นอาทิตย์หมดแล้วครับ
กินอะไรคนกินอะไรคน
แม่นแม่นแม่น
แม่นครับ75 บาท
หมอเบอร์30กว่าเฮ็ดได้แค่ประมาณ10ปุกเท่านั้นเพราะว่า
มันมี
ฮะ
ยัดแน่นแห้งนะคะ
ป้าสิได้กำไรอยู่บ่เนี่ย
ก็
ก็
ได้แน่บ่ได้แน่ก็ว่า
อะไรยะยาวอะไรยะยาว
ระยะยาวนะคะเนาะ
ยาวครับผม
กินอะไรยากๆเนาะมีคุณภาพตัว
กินระยะยาว
คุณภาพเน้นคุณภาพให้เขาก่อนตอนเนี้ยเขาสิบ่ซื้อ
ให้อัน เนี่ย <laughs> อุดหนุนกันด้วยค่ะเด้อ
หลังๆมาเฮ็ดมาทำกันไปหาสิ่งรอบตลาดมาแอดปุ๊กเอา
<laughs> มาไหวเนาะขยายกิจการเนาะ ให้มาจ้างทั้งนี้เฮ็ดให้ก็ได้เด้อทางสันเด้อแต่ว่าออเดอร์หลายๆสิให้ยังตอก
แม่น
รับจ็อบอยู่ดอก
ฟักขั้นฟักเองมันถือหอมเสียบกว่ากัน ก็ใส่พวกเครื่องบดมัน
อืม
ถ้าใส่เครื่องมันจะละเอียดเกินไปถ้าเราฟักมันประมาณนี้ครับมีเนื้อปลา
มันเลือดมาก
มันมีเนื้อปลามีอะไรครับ
แซ่บนะคะบู๊ย
อืม
ถ้าเป็นแบบซุปมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันสิบ่เป็นแนวมันสิคล้ายๆ
ไม่เอาแบบสุกไหมพี่ปุกนึงค่ะนะ
แบบซุปจะเละกว่านี้ค่ะ
แบบซุปมันสิเด้นี่
นี่หรือวะ
แม่นเพราะว่า
เพราะเนื้อปลาเฮา
เนื้อปลาเอาปิ้งเอาที่
เขาปิ้ง
ปิ้งเอา
แรกบางคนก็ว่าขัว
ปิ้งแล้วมาสับ
อ๋อปิ้งเหรอ
ขัวมันบ่หอมมันต้องปิ้งใส่ใบตองแบบปิ้งคือจั่งปิ้งอันไส้กรอก
ปิ้งเอามันจั่งหอม
ปิ้งใส่กรอก
แนวนี้ค่ะมันก็หอม
อืม
เอาปลาแดกเป็นโตแบบ
อ๋อ
ปลาแดกปลานิลเป็นโตไปปิ้งนะแล้วก็เอาแต่
ป้า
ปิ้งแล้วก็เลาะเนื้อ
เนื้อมัน มาเฮ็ด
มาฝาก
มาฟัก
มันสิแพงกว่ากันบ่เฮ็ดน่ะ
บ่ได้ฟักบ่แพงส่ำราคาส่ำกันครับผม
ทำกันครับก็คือ สุกก็คือแค่เอาไปย่างซื่อๆให้มันสุกแล้วก็มาฟัก ฟักมันก็จะมุนกว่า
แต่มันก็สิหอมอีกแบบหนึ่ง
อัน
อ๋อ
ผมมันเบิดพอดีผมว่าสิเอามาให้อยู่
บ่มันเป็นตาเฮ็ดยากอะนะอันสุกอะเนาะ
โอ้ยากยากครับ
ให้ขั้นตอน
มันเป็นอันสุกแหม
ยากอยู่ค่ะแต่
หลาย
แต่ส่วนมาก
เราก็ต้องไปนั่งอยู่ไผ
คน ส่วนมากเขาก็สิสั่งแต่บางคนแบบเขาสิกินแต่สุกก็มีจังซี้เขาก็สั่งสุก
ถ้ากินสุกกิน
อันขวาเทื่อเดียวบ่ได้บ่แล้วก็มาใส่กระปุกโลดอะนะ มันเป็นตาเมื่อยแหม
โอ้เมื่อยครับ
พิสูจน์พิสูจน์
เอาถ้าสูตรเราจะลิ้นขวาใส่กันแล้วเด้อค่ะเด้อ <laughs> ประหยัดพลังงานนะ
แต่ว่าก็เฮ็ดสุกมันก็สิช้าแหน่นะครับผม
เราเห็ด
เฮ็ดแบบ
มือเนาะ
แม่นี่มือต่อมือนำ
เฮ็ดนำเฮ็ดมือบ่แม่นว่า
อืม
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเอาแบบ
ทำเองทุกขั้นตอน
บ่แม่นว่าจะเอาเฮ็ดเองแบบหลายๆแล้วก็ส่งเขาแบบ
อืม
เราต้องเฮ็ดแบบเอาแบบเรียกลูกค้าแหน่นะครับมัน
ของดีมีคุณภาพนะคะ
ลูกค้า แม่น
อืม
เฮ็ดให้คือเฮาเฮ็ดกิน
ค่ะแม่นค่ะแม่น
ทำขายเหมือนทำกินนะคะ
เหมือนทำกินเหมือนทำกินที่บ้าน
เราก็อยากให้คนกินอร่อยเหมือนเราบางคนไปซื้อเนี่ยนี่นะคะแบบเราก็อยากกินแซ่บเราก็อยากได้หลายประมาณนี้ถ้ามัน
ไม่ทำ
อืม
ได้น้อยไผสิอยากกินประมาณนี้
แม่น แม่นนะคะขอให้คงคุณภาพไปนะคะและ FC ที่ซื้อวันนี้นะคะซื้อแล้วแซ่บก็ซื้ออีกเด้อจ้ะ
เบิดซื้อ
ก็อุด
ว่าหนูเป็นคนที่มักปลาแดก <laughs> มาขายแต่ปลาแดก
แม่นค่ะอุดหนุนกันค่ะอุดหนุนเช่นจังนะคะ ซอยกันได้ลูกได้เมียแล้วก็สิจังซี่ล่ะเป็นครอบเป็นครัวนะคะ
มื้ออื่นก็สิเวลาค่าปลาอีก
<laughs>
รับเบิดนะเกิดมาท่านเนาะครับมา รับเบิดเนี่ยเกิดมาท่าน
โอ้นะคะไม่ได้ลงทุนนั่นแหละไปล่าไปซื้อเนาะไปเอาค่าอยู่ป่าเนาะ
แม่น
ว่าอย่างนั้นก็มาขุดมาฝังไว้
ฝังไว้ข้างเฮือนเด้อ
ทางใต้จะปลูกข้าแล้วปลูกข้าบนตะไคร้
ลูกค้าขาย
อืม
<laughs> ลูกค้าขาย
แซ่บแซ่บ
ถ้าเป็นนมก็สิว่าอย่างแล้วมัน
<laughs>
เอาปลูกไว้ยัง
เบิดแนว
ก็เอาตั้งแต่หัวอ่อนๆมันหัวแก่ก็ฝังไว้คือเก่าค่ะ
มันเกิดมา
ให้มันเกิดใหม่ค่ะ
ข้าปลาที่อันเพิ่นเอาไปกินกับหนึ่งปลาเดียวอันนั้นจ้ะ
หมอมันขาอ่อนตัวนั้น
ขาอ่อนเลยตัวนั้น
อืม
แบบคือคาปลามันก็สิอยู่ในป่า
ไม่
อยู่ในป่าข้าเนี่ยมันอยู่ในป่า
เลย แต่มันสิหอม
มันจะหอม
แล้วมันหอมกว่าค่ะ
หอมคือจั่งปลาเราปลูกอยู่ในบ้าน
ข้าบ้าน
เหรอ เป็นอะไรข้างคาปลาข้าง
เห็นอยู่มันไปใช้หม้องเห็นอยู่
เอาเดี๋ยว
เห็นเบิดบ่จักก่อน
ว่าสิไปเอาอยู่ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อยู่
<laughs>
เลี้ยงไว้อยู่
มันเป็นอะไรข้างคาปลาค่ะซิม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 
มันเหมือน
คุยคุยค่ะคุยคุย
ขาธรรมดา
เอาคำไม่ใหญ่ได้บ่เนี่ยเฮ้ยเนี่ย ป๊าด นี่นะคะ ลิ้นให้เบิ่งชัดๆเด้อ กิน แซ่บ บักถั่วฮะ
บักถั่ว
ถั่วเหี่ยวๆ
<laughs> ยก
เบิ่งค่ะ จะกินหยังต้องกินหยัง
เยอะมากค่ะ เยอะมาก
ครับหมู เสียบปุ๊จ้ำ ยังครับ ฝากให้เด้อค่ะ แจ่วบองแม่ออกค้ำนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ
แบบ
เฮ็ดขายตามออเดอร์ ตามสั่งครับ เขาก็สิบ่ เขาเน้นเฮ็ดแล้วก็ขายเลยนะ บ่เน้น
บ่เน้น
บ่เน้นดองไว้
ดองไว้นะคะ
นะคะ สั่งมาแล้วส่งให้เลยนะคะ พยายามส่งให้เร็วที่สุดนะคะ
แม่นค่ะ แบบสั่งก็
อย่างต่ำก็บ่เกินมื้อสองมื้อ
มื้อสองมื้อ
เพราะว่าเฮ็ด คันสมมุติแบบสั่งแบบตอนเช้าค่ะ เฮ็ด 6 โมงแล้วค่ะ ประมาณเที่ยงก็แล้วค่ะ ส่งเลยค่ะ
แพ็ค
แพ็คส่งเลย
ค่ะ จังใดก็ฝากอุดหนุนนะคะ แจ่วบองแม่ออกค้ำ
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แบบสารกันบูด บางคนน่ะใส่สารกันบูดมันได้อยู่ได้หลายมื้อแล้วก็หลายเดือนแล้วก็บางคนเขาก็แบบให้มันเอา เขาเจ้าเก็บแบบเฮ็ดแล้วก็แบบเฮ็ดให้มันเก็บสต็อกไว้ เขาเจ้าได้หลายยามเขาเจ้ามาสั่งเขาเจ้าก็ส่ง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 เลย อันนี้เฮาบ่เฮ็ด เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ
ฉะนั้นก็รีบสั่งรีบกินให้หมดแล้วก็สั่งใหม่นะคะ เข้าใจบ่คะ
<laughs>
อยู่ค่ะ
นานอยู่
อยู่เกือบเดือนเลย
เกือบเดือน
เอาค่ะ
สิบ่มีไผแช่ไว้ปานนั้น
แม่นแม่นแม่น
อยู่ได้เกือบเดือน
แต่คันใส่แบบพวกสารกันบูดนั่น มันสิอยู่ได้ประมาณเดือนกว่า
แต่มันก็บ่ดี
มันบ่ดี แล้วก็มันก็บ่แซ่บ มันบ่สดนำนะคะ
ค่ะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้เชนจัง น้องมิ้น และก็เน่ๆนะคะ ฝากแจ่วบองแม่ออกค้ำเด้อ ให้น้องๆทีมงานนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ ลากันไปแค่นี้แหละจ้า อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า แอมหอม บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย เดี๋ยวปูเขา บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
หอนครับ เข้าห้องน้ำก่อน
เออ